กิจกรรมส่งเสริมความสามารถตามช่วงวัย ด้านการเข้าใจภาษา สำหรับเด็กอายุ 3 ปี 7 เดือน ถึง 4 ปี เล่นแยกของเล็กใหญ่ ใช้ของอย่างเดียวกันแต่มีขนาดต่างกันชัดเจน 3 ชิ้น
โอเค ให้หนูหยิบแก้วใบใหญ่ให้หน่อยได้ไหมคะ
บอกเด็กให้หนูหยิบอันใหญ่
โอเคขอบคุณค่ะ หยิบเจ้าเสือตัวใหญ่ให้หน่อยได้ไหมคะ
เมื่อเด็กเริ่มหยิบซ้ำๆได้อย่างถูกต้อง
โอเค เดี๋ยวคราวนี้เอาใหม่อีกทีนึงนะ
ให้สั่งสลับไปมาระหว่างใหญ่และเล็ก โดยยังใช้ของชิ้นเดิมอยู่
คราวนี้ขอแก้วใบเล็กค่ะ อันไหนเล็ก โอเค เก่งมาก คราวนี้ขอเสือตัวเล็กค่ะ เล็กที่สุดเลย
หากเด็กหยิบถูกให้ชมและปรบมือ
โอ้ เก่งมาก
หากเด็กหยิบไม่ถูก ยื่นของชิ้นใหญ่ให้เด็กพร้อมพูดว่า อันนี้อันใหญ่
ให้หนูหยิบแก้วขนาดกลางให้หน่อยได้ไหมคะ โอ้ อันนี้เป็นอันใหญ่ค่ะ อันนี้อันใหญ่ เปลี่ยนใหม่เนาะ อันกลางถูกต้องค่ะต้องเป็นอันนี้ขนาด
จากนั้นทำซ้ำๆจนเด็กเริ่มหยิบได้ด้วยตัวเอง
กลางโอเคไหมคะ
จากนั้นเปลี่ยนเป็นให้หนูหยิบอันเล็ก
โอเค